สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นต้นฉบับหนังสือการเมืองเบื้องหลังพระสมเด็จนะครับ ที่รวบรวม ข้อเขียนงาน ประวัติศาสตร์ของพระสมเด็จโดยอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าทำไมท่านใช้ สิริ อัญญา เป็นนามปากกาในการเขียนครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าใครอยากได้หนังสือนี้ไปศึกษาว่ากันว่า ถ้าไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ไม่ถือว่าเป็นผู้สะสมพระสมเด็จตัวจริงนะครับ
หนังสือเล่มนี้ก็จัดเป็นงานเขียนชิ้นใหม่ล่าสุดที่ผมเขียนขึ้นนะครับ และกำลังจะพิมพ์แจกจ่าย แก่ผู้สนใจแจกให้ฟรี
ครับผม
ในช่วงเดือน
สวัสดีครับอาจารย์อีกที
กันยายนปีนี้
อาจารย์ครับหนังสือเล่มนี้ ใช้เวลาเขียนมานาน
ใช้เวลาเขียนประมาณปีนึงครับ
ปีนึง
ค้นคว้าด้วยครับ
ก่อนหน้านี้เคยอาจารย์เคยออกหนังสืออะไร
หนังสือเขียนเยอะแยะครับแต่ที่เกี่ยวกับ
เกี่ยวเกี่ยวกับพระสมเด็จเนี่ย
กับพระสมเด็จไม่เคยเขียนครับเพิ่งมาเขียนเรื่องนี้
ครับ ครับ
ก็มีแรงบันดาลใจว่าขณะนี้มีเรื่องราวของพระสมเด็จปรากฏขึ้นมากมาย
บนแผ่นดินไทย
ครับโดยเฉพาะพระสมเด็จสายวัง
ครับ
และเป็นที่นิยมชมชอบกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ครับ
และทำให้ราคาซื้อหาพุ่งขึ้นอย่างพรวดพราดรวดเร็ว
ครับ
เป็นเหตุให้มีแรงจูงใจในการสร้างพระสายวังปลอมขึ้นเป็นจำนวนมากด้วย
ครับ
ดังนั้น จึงสมควรที่จะทำความเข้าใจเรื่องนี้กัน
ครับ
และ ทำให้คนทั้งหลายได้เข้าใจว่าพระสมเด็จจริงๆนั่นน่ะ มีความเป็นมาอย่างไงมีบทบาทอย่างไร
ครับ
คือในอดีตเนี่ยเรารู้จักกันพระสมเด็จสมเด็จ ซึ่งความจริงเนี่ยก็เป็นเพียงเสี้ยวเสี้ยวเดียวนะครับ
ครับ
พระสมเด็จที่เราพูดกันในอดีตทั้งหมดนั่นนะคือพระสมเด็จเรียกว่าพระสายวัด พระสมเด็จสายวัดก็คือพระสมเด็จที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านสร้างขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งมีอยู่ไม่มากนะครับ เพราะวิธีการสร้างพระของวัดระฆังเนี่ยมีวิธีพิเศษเฉพาะ สร้างปีละประมาณ สองพัน องค์เท่านั้น
ครับ
และเมื่อก่อนนี้คำว่าพระสมเด็จไม่มีนะครับ มามีขึ้นในช่วง สมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้านั่นเอง
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่ขัวโตท่านยังเป็นเณรหรือบวชพระหนุ่มๆใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ท่านก็สร้างไปแต่ไม่ได้ชื่อว่าเป็นพระสมเด็จหรือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ คำว่าพระวัดระฆังเกิดขึ้นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เมื่อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่โปรดเกล้าให้ ขัวโต ไปเป็นเจ้าวาดวัดระฆัง นับแต่นั้นมาเนี่ยขัวโตท่านเป็นเป็นมือสร้างพระตัวยงนะครับ เมื่อท่านมาอยู่วัดระฆังแล้วท่านก็สร้างพระขึ้น และพระที่ท่านสร้างขึ้นเมื่อมาอยู่วัดระฆังเนี่ย ก็จะใช้แบบพิมพ์พระประธานทรงระฆังนะครับ จึงเรียกว่าพระวัดระฆังตั้งแต่บัดนั้น เพราะฉะนั้นคำว่าพระวัดระฆังเนี่ยจึงเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยเก้าสิบห้า ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีคำว่าพระวัดระฆัง และวัดระฆังก็ไม่เคยสร้างพระมาก่อนนะครับ เพราะใครแอบอ้างว่าพระสมเด็จวัดระฆังมีก่อน ก่อนพศสองพัน สามร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับ พระวัดระฆังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อสมเด็จเจ้าประคุณสมเด็จมาอยู่วัดระฆังตามพระบรมราชโองการของรัชกาลที่สี่ให้มาเป็นเจ้าวาดวัดระฆัง พระที่ท่านสร้างขึ้นนั่นแหละจึงได้ชื่อว่าพระวัดระฆัง และแม้กระนั้นก็ยังไม่ได้ชื่อว่าพระสมเด็จนะครับ คำว่าพระสมเด็จเกิดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เจ็ด เมื่อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่โปรดเกล้าให้สถาปนา เจ้าประคุณสมเด็จขึ้นเป็นที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีจากพระธรรมกิตินะครับขึ้นเป็นที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเพราะพระที่ท่านสร้างขึ้นพระวัดระฆังที่ท่านสร้างขึ้นโดยถือเอาพระประธานวัดระฆังเป็นแบบนั้น
สมณศักดิ์
จึงได้ชื่อว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด เป็นต้นมา
ครับ
และเจ้าประคุณสมเด็จก็สิ้นบุญละสังขารในปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า ก็หมายความว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยได้สร้างขึ้นจริงๆเนี่ย ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสาม สองพันสี่ร้อยเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสิบห้า แค่แปดปีนะครับ หรือถ้าจะนับเวลาที่สร้างพระวัดระฆังจนทั้งวันที่ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตดับขันเนี่ยก็ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบห้า ก็เป็นเวลาแค่ ยี่สิบ ปีเองนะครับ
ครับ
และการสร้างพระวัดระฆังนั้นเนี่ยเขามีแบบแผนพิเศษ จำนวนการสร้างไม่มากนะครั้งนึงประมาณปีละประมาณ สองพัน องค์เท่านั้นเอง คือสร้างเองปลุกเสกเองแล้วก็แจกเอง รวมความว่าพระวัดระฆังหรือที่เรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยถ้าจะอนุโลมนับตั้งแต่วันที่เจ้าพระคุณสมเด็จมาเป็นเจ้าวาดเนี่ยก็มีเพียง ยี่สิบ ปี ถ้าสร้างปีละ สองพัน องค์ก็ประมาณ สี่หมื่น องค์เท่านั้นนะครับไม่ได้มีมากมายวันที่อ้างกันมากมายก่ายกองนั้นแหละเป็นพระไม่ใช่พระสายวัด และไม่ใช่พระของพระพระสมเด็จวัดระฆังนะครับส่วนจะเป็นใครสร้างวัดไหนสร้างก็เป็นเรื่องแต่ละเรื่องก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายได้เข้าใจตามนี้ก่อน ที่เรียกว่าพระสมเด็จยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ย เป็นการพูดเราเองทั้งเพนะครับต้องเอาเวลาในประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนแล้ว พระสมเด็จไม่มีพระยุคต้นยุคกลางยุคปลายแล้วครับมียุคเดียวคือยุคที่ท่านมาเป็นเจ้าวาดวัดระฆังแล้วสร้างพระเรียกว่าพระวัดระฆังและเมื่อเป็นสมเด็จในปี สองพันสาม สองพันสี่ร้อยเจ็ด แล้วนั่นแหละเรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆัง ที่เรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆังถ้าถือเอาปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด จนทั้งวันที่สมเด็จละสังขารก็เพียงแปดปี ถ้าถือเอาวันที่นับตั้งแต่ท่านสร้างพระวัดระฆัง จนกระทั่งท่านสิ้นบุญเนี่ยก็ยี่สิบปีถ้าเฉลี่ยปีละ สองพัน องค์ที่สร้างก็ประมาณ สี่หมื่น องค์เท่านั้นไม่ได้มีมากมายอย่างที่ว่านะครับนี่คือพระสายวัด
ครับ
และเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อพูดถึงพระสมเด็จเนี่ยก็หมายถึงเอาพระสายวัดอย่างเดียว ต่อมาเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนพลเอกอุทัยชินวัตรได้นำพระอีก พวกหนึ่งมาเผยแพร่นะครับผมนี่แหละครับเป็นคนที่นำมาเปิดเผยแล้วเขียนบทความแล้วก็ฮือฮากันมากมายแต่ระยะแรกถูกกล่าวหาว่าเอาพระปลอมเอาของแก้มาพูดนะครับ พระที่พลเอกอุทัยได้มาแล้วเนี่ยมาเปิดเผยและผมมาเขียนนี่นะครับเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนคือพระสมเด็จสายวังคำว่าพระสมเด็จสายวังจึงเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนนะครับทีนี้พระสมเด็จสายวังคืออะไร ก็คือพระที่ สายวังสร้างขึ้นนะครับมีสามวัง ไม่ว่าจะเป็นวังหลวงสร้างหรือวังหน้าสร้างหรือวังหลังสร้าง และให้อนุโลมรวมถึงพระที่สำนัก ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินเจ้าสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์สร้างด้วย นี่พระสายวังนี่เกิดขึ้น โดยเหตุอะไร พระสายวังนี่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากสาเหตุที่พระธาตุพนมวังหน้า ได้พังทลายลงนะครับ เราอย่าเข้าใจว่าพระธาตุพนมมีเฉพาะที่จังหวัดนครพนมเท่านั้น พระธาตุพนมมีอยู่สองที่นะครับคือที่จังหวัดนครพนมนั้นอย่างหนึ่ง กับที่วังหน้าอีกอย่างหนึ่งอีกที่หนึ่งเรียกว่าพระธาตุพนมวังหน้าทีนี้สร้างมาช้านานแล้วถึงปี สองพันสี่ร้อยหนึ่ง เนี่ย พระธาตุพนมวังหน้าก็พังทลายลงทำให้เกิดข่าวลือและความเชื่อว่าเป็นอาเพศที่จะทำให้ราชวงศ์จักรีเนี่ย จะเผชิญกับปัญหาและทำให้กรุงรัตนโกสินทร์จะสิ้นสุดลงตามคำพยากรณ์ในตอนสร้างหลักเมืองนะครับ และตอนนั้นก็เป็นช่วงที่นักล่าอาณานิคมเข้ามาเบียดเบียนประเทศไทยมาก พระเจ้าอยู่หัว ทั้งสองพระองค์คือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัววังหน้า กับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่ก็มีพระราชปรารภตรงกันว่า จะต้องบูรณะพระธาตุพนมวังหน้าขึ้นมาใหม่ เพื่อแก้เคล็ดที่จะเป็นอาเพศร้ายต่อแผ่นดินนะครับทีนี้เมื่อจะบูรณะพระธาตุพนมวังหน้าขึ้นมาใหม่เนี่ยก็สมควรที่จะสร้างพระบรรจุกรุตามธรรมเนียมมาแต่ก่อน และก็เห็นว่าควรจะสร้างขึ้นให้มันครบถ้วนคือ แปดหมื่นสี่พัน องค์เท่าจำนวนพระธรรมขันธ์ ซึ่งเมื่อพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์มีความเห็นตรงกันแล้วนะครับเพราะทั้งทั้งสององค์ก็มีวิชาปัญญามาก ก็เลยเป็นที่มาของการสร้างพระธาตุพนมวังหน้าและมีการ ที่มาของการสร้างพระบรรจุกรุพระธาตุพนมวังหน้า แปดหมื่นสี่พัน องค์นี้จะสร้างเป็นรูปอะไร ก็บังเอิญในช่วงนั้นน่ะเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเจริญอายุมากแล้วนะครับ แปดสิบแล้วแล้วก็ท่านเป็นพระอาจารย์ของ <coughs> เป็นพระญาติเป็นเชื้อพระวงศ์เป็นลูกพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง จัดเป็นพระญาติใกล้ชิดของพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ และก็ยังเป็นพระอาจารย์ของ อา เจ้าฟ้ามหาจุฬาลงกรณ์ด้วย ก็เลยถือโอกาสนี้สร้างพระขึ้นเป็นอนุสรณ์แก่เจ้าประคุณสมเด็จด้วยนะครับ ก็เลยเป็นการสร้างสมทบขึ้นในสองวาระ แล้วก็เลยเป็นข้อดำริให้มีการสร้างพระสมเด็จขึ้น โดยวังหน้าเนี่ยเป็นเจ้าภาพ ซึ่งตอนนั้นสมเด็จพระปิ่นเกล้าบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้ายังดำรงพระชนอยู่นะครับ ท่านก็เป็นเจ้าภาพ ก็เริ่มสร้างพระมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง แต่ว่าพอมีการสร้างจริงๆเนี่ยเป็นงานใหญ่มาก และความขาดแคลนอย่างหนึ่งก็คือผงที่จะมาทำพระ เพราะผงศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาทำพระ แปดหมื่นสี่พัน องค์นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เนื่องจากพระผงที่จะทำพระเนี่ยต้องใช้เขียนด้วยดินสอนะครับ เขียนด้วย เขาเรียกว่าผงผงดินสอเนี่ย
ครับ
เหมือนชอล์กเขียนแล้วก็เขียนยันแล้วก็ลบแล้วเอานั่นออกมาทำผง กว่าจะได้สักองค์หนึ่ง กว่าจะได้สักพันองค์หมื่นองค์นี้ก็หาทำไม่ได้ เมื่อพ่อค้าจีนทั้งหลายที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารทราบเรื่องนี้ ก็เห็นว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้สร้างไมตรีระหว่างสองประเทศจีนไทยนะครับ ก็มาอาสาพระเจ้าอยู่หัวและการพระพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอร่วมมีส่วนในการสร้างพระสมเด็จด้วย พระสมเด็จวังหน้าด้วย พระสมเด็จสองแผ่นดินด้วย โดยให้เป็นอนุสรณ์ความสัมพันธไมตรีระหว่างไทยจีนด้วย โดยอาสาจะไปเอามวลสารจากประเทศจีน คือดินที่เมืองกังไส ซึ่งเป็นดินที่มีธรรมชาติมีสีเฉพาะตั้งหลายสีนะครับ ที่กังไสเนี่ยมีดินธรรมชาติที่มีสีธรรมชาติ แล้วก็ใช้สำหรับทำตุ๊กตาจีนมีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ พวกพ่อค้าจีนก็จะมาขอเอาพระเอามวลสารเนี่ย มาทำพระ ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวก็เห็นชอบด้วย พ่อค้าจีนก็เลยรวมตัวกันเดินทางไปเมืองกังไส ไปเอาผงไปเอาไอ้
ดิน
ดินดินจากเมืองกังไสเนี่ยสี่ร้อยบ่อ
ดิน
ใช้เวลาเดินทางไปมาก็ร่วมสองปีกว่าสามปีนะครับ เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยก็โปรดให้กรมช่างสิบหมู่แกะแบบ ก็เป็นการเริ่มทำสร้างพระขึ้นมาประมาณ ที่เป็นเรื่องเป็นราวได้มวลสารมาครบถ้วนในประมาณปี สองพัน สี่ร้อยสาม สี่ร้อยสี่ นะครับ ผสมด้วยผงศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาในประเทศไทยแล้วนี่นะครับ รวมทั้งผงศักดิ์สิทธิ์วัดระฆังด้วย ทีนี้ในการทำแบบเนี่ยเนื่องจากว่างานนี้เป็นงานใหญ่มากต้องการ คนต้องการคนมาช่วยพิมพ์แบบมากก็เลยต้องสร้างแม่พิมพ์เนี่ยมาก ก็โปรดให้กรมช่างสิบหมู่ ในสำนักพระราชวังหรือกระทรวงวังเนี่ยเป็นผู้แกะแบบนะครับ ซึ่งก็มีขุนนางหลายคนในกรมช่างสิบหมู่ มีชื่อ ฐานันดรศักดิ์ว่า หลวงเจียทั้งหลายเนี่ยหลวงเจียละ หลวงวิจารณ์เจรนัยหลวงวิจัยเจรกิจหลวงวิจิตรเจรการหลวงอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นผู้แกะแบบนะครับ ก็แบกแกะแบบขึ้นเป็นจำนวนมาก เมื่อแกะแบบแล้วเนี่ย ก็โปรดให้ไอ้พ่อค้าจีนเนี่ยเอาผงเนี่ยไปผสมแล้วไปพิมพ์แบบมา นี่ข่าวการสร้างพระก็ดังก้องกระหึ่มไป ไอ้พวกเมียเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกเจ้าสัวนี่เขาคนจีนเขารวมตัวกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันนี้เขาก็อาจจะเรียกได้ว่า เป็นหอการค้าจีนก็ได้ แต่ตอนนั้นไม่มีหอการค้านะครับไอ้พวก ทำพระเนี่ยก็พวกพวกเจ้าสัวก็ช่วยกันทำพวกบรรดาเมียทั้งหลายก็รู้ว่ามีการทำพระก็มีศรัทธาแต่ตัวเองเนี่ยก็เป็นมักจะชอบพระเจ้าแม่กวนอิม จึงรวมตัวกันไปกดดันพวกผัวทั้งหลายเนี่ย ให้มีการสร้างพระในแบบพิมพ์เจ้าแม่กวนอิมด้วย พวกผัวทั้งหลายก็คงทนแรงเล้าเมียไม่ได้ก็ไปเข้าเฝ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้มีแบบพิมพ์เจ้าแม่กวนอิมด้วยก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ทำแบบพิมพ์เพิ่มขึ้นอีกสามแบบตอนแรกนะครับเป็นแบบพิมพ์เจ้าแม่กวนอิมมีสามปาง คือปางที่ยืนประทับอยู่บนศีรษะมังกรแบบหนึ่ง แบบที่ยืนประทับอยู่บน ดอกบัวอีกแบบหนึ่งแบบที่ปางปางประทานพรถือกิ่งหลิวอีกแบบหนึ่ง ก็เพื่อใช้ในวาระต่างๆกันถ้าเป็นแบบประทับยืนหัวมังกรเนี่ยก็สำหรับสตรีที่ควบคุมดูแลลูกน้องข้าทาสบริวารมากต้องการควบคุมสามีอยู่ในอำนาจด้วยก็จะใช้นิยมแบบนี้ ส่วนแบบประทับยืนอยู่บน ดอกบัวเนี่ยก็หมายถึงการค้าขายมีวาสนามีความเจริญรุ่งเรืองส่วนแบบเป็นกิ่งหลิวนี่ก็สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะครับก็โปรดเกล้าให้ทำทำสามแบบนี้นี่พอทำสามแบบนี้แล้วข่าวการทำแบบพิมพ์พระก็กระหึ่มไปนะครับก็เลยขออนุญาต ทำแบบที่เป็นแบบเรียกว่าซีรีส์จีนนะครับก็เพิ่มขึ้นอีกหลายแบบประมาณยี่สิบแบบนะครับก็เป็นแบบพิมพ์เจ้าแม่กวนอิมบ้างเป็นแบบพิมพ์เทพชัยซิงบ้าง เป็นแบบพิมพ์เป็นตัวหนังสือจีนบ้างแล้วก็เป็นแบบพิมพ์ที่เป็นรูปมังกรบ้างรูปกวนอูบ้างกระทั่งรูปเรือสำเภารูปรูปคิดนะครับยี่สิบกว่าแบบกระทั่งรูปพระยูไล ก็เป็นซีรีส์จีนก็เป็นอนุสรณ์ความสัมพันธ์สองแผ่นดินนะครับ ก็ได้สร้างขึ้นจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ กว่าจะมาแล้วเสร็จเอาเนี่ยปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
ครับ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเสด็จสวรรคตแล้ว
ครับ
และเป็นช่วงเวลาที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคตแล้วพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครองราชย์หนึ่งปี และมีการสถาปนา พระราชบุตรในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าขึ้นเป็นวังหน้าคือกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญท่านก็เป็นเจ้าภาพฝ่ายฆราวาสโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตและพระเกจิอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศนะครับเป็นเจ้าภาพฝ่ายสงฆ์และทำพิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่ขึ้นที่นั่น แล้วก็ได้นำบรรจุกรุวังหน้าและก็แจกจ่ายกับพ่อค้าจีน และก็ขุนนางข้าราชการทั้งหลายเป็นจำนวนมากนะครับพระที่สร้างขึ้นรุ่นนั้นจึงได้ชื่อพระสมเด็จวังหน้า และรุ่นรุ่นนี้ก็เรียกว่ารุ่นสองแผ่นดินนะครับจึงเป็นพระรุ่นแรก
ตอน
ที่ได้ชื่อว่าเป็นพระสองแผ่นดินที่
อาจารย์ตอนนั้นตอนนั้นเขาไม่เรียกสองแผ่นดินเขาเรียกพระวังหน้าเฉย
พระวังหน้าเฉยๆครับ
ครับ
แต่จริงก็คือสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์สัมพันธ์สองแผ่นดินมีตัวหนังสือจีนด้วย
ครับ ครับ
เป็นพระรุ่นเดียวที่มีอักษรจีนและมีภาพซีรีส์แบบจีนนะครับ
ครับ
ยี่สิบกว่าแบบนะครับ และต่อมาวังหลวงก็ได้สร้างด้วยวังหลังก็ได้สร้างด้วย นี่วังหลังตอนนั้นไม่มีกรมพระราชวังหลังแล้วก็มีแต่ทายาทซึ่งกระจัดกระจายกันอยู่ในหลายที่ ก็มีน้ำใจศรัทธาก็เลยสร้างพระสมเด็จวังหลังด้วย
ครับ
แต่ว่าวังหลังสร้างเนี่ยไม่สามารถหาผงศักดิ์สิทธิ์ได้ก็เลยใช้เป็นโลหะ
ครับ
แต่ได้ทำพิเศษก็ด้านหลังก็ฝังมุกลงรักฝังมุกนะครับ มันพระสมเด็จวังหลังเนี่ยจึงเป็นพระด้านหน้าเป็นเนื้อโลหะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
แล้วด้านหลังเนี่ยลงรักฝังมุกแต่เนื่องจากทายาทวังหลังไม่ได้มีฐานะร่ำรวยมากจึงใช้มุกราคาถูกคือมุกเวียดนามและฝีมือช่างชาวบ้านก็หยาบหน่อยแต่บังเอิญพระสมเด็จวังหลังที่สร้างขึ้นเนี่ย
ครับ
มีมีประติมากรรมอันหนึ่งที่เป็นที่ต้องพระทัยก็คือ มีพระปรมาภิไธยย่อจปรขึ้นเป็นครั้งแรกด้านหลังพระนะครับ
ครับ
และเป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ากำลังมีพระราชดำริที่จะให้มีการสร้างพระปรมาภิไธยขึ้น มีตัวหนังสือจจจก็มีเมื่อก่อนใช้เป็นรูปสัญลักษณ์นะครับ
ครับ ครับ
อย่างรัชกาลที่สี่เนี่ยก็ใช้ตราสัญลักษณ์เป็นตรา เป็นตรา พระมหาพิชัยมงกุฎ
ครับ
รัชกาลที่ห้านี่ก็มีตราตราครุฑบ้างแล้วนะครับมีตราแผ่นดินบ้าง แต่มีตัวหนังสือบ้างแต่ยังไม่เป็นที่ตกลงใจ พอแบบพระปรมาภิไธยย่อจปรของวังหลังชัดก็เป็นที่ต้องพระทัย และเป็นจังหวะที่กระทรวงวังกำลังสั่งทำเครื่องเคลือบดินเผาถ้วยโถโอชามจานจำนวนมากนะครับจากเมืองกวางตุ้ง ก็เลยให้ใช้ตราจปรนี้แหละเป็นตรา เครื่องเครื่องเคลือบดินเผานั้นด้วยซึ่งตอนนี้ราคาแพงมากนะครับสมัยหนึ่งตำรวจวิ่งเต้นตำแหน่งกันก็จะเอาถ้วยโถโอชามจานละใบสองใบเนี่ยไปวิ่งเป็นค่าวิ่งเต้น
ประจำ ครับ ครับ
นะครับและพอมี รู้กันว่าพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชนิยมแบบนี้นะครับวังหลวงก็เลยได้สร้างแบบเดียวกับวังหลังบ้างมีทรัพย์ตราพระปรมาภิไธยเช่นเดียวกันบ้าง
ครับ
และมีปีพศที่สร้างนะคือ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คือเป็นปีที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครองราชย์หนึ่งปีเพราะฉะนั้นพระที่สร้างขึ้นเนี่ยจึงถือว่าเป็นอนุสรณ์รำลึกสามวาระหนึ่งก็คือเพื่อการบูรณบรรจุกรุพระธาตุพนมวังหน้า
ครับ
สองเป็นอนุสรณ์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตที่เจริญพรรษามากแล้ว
ครับ
และที่สามเพื่อเป็นอนุสรณ์ในโอกาสที่รัชกาลที่ห้าครองราชย์หนึ่งปีด้วยจึงเป็นสามวาระนะครับ ทีนี้วังหลวงเองก็ได้สร้างพระขึ้นจำนวนมากพวกขุนนางก็ได้สร้างขึ้นเป็นจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของพระสมเด็จสายวังเพราะสร้างขึ้นมาก
ครับ
วังหลวงสร้างก็หลายรุ่นหลายคราวนะครับวังหน้าก็สร้างหลายรุ่นหลายคราว ก็เลย พระสมเด็จสายวังเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักผมก็มาเขียนขึ้นเรียกว่าพระสมเด็จสายวังเมื่อสิบเจ็ดปีก่อน คำว่าพระสมเด็จสายวังเนี่ยจึงเป็นที่รู้จักมากขึ้นตอนแรกถูกกล่าวหาว่าเป็นของเก๊ของปลอม แต่ตอนหลังเนี่ยได้รับการยอมรับนับถือมากขึ้นและก็เป็นที่นิยมมากขึ้นถึงกับว่ามีการประกวดพระสมเด็จสายวังกันเป็นล่ำเป็นสันนะครับ
อาจารย์ครับ อธิบายย้อนหลังหนึ่งนะครับวังหลวงวังหน้าวังหลังหลายคน ไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์ฟังนะครับว่าวังตรงนี้อยู่ตรงไหน
คือ สำนักพระราชมหาราชวังที่ประทับของพระมหากษัตริย์เขาเรียกว่าวังหลวง
ครับ
ทีนี้เมื่อก่อนนี่มีพระเจ้าแผ่นดินสององค์นะครับคือเรียกว่าวังหน้าหรือมหาอุปราชหรือพระมหาอุปราชามหาอุปราชเนี่ย
ครับ
เรียกว่าวังหน้า แล้วก็มีวังหลังก็คือเป็นผู้ช่วยอีกองค์หนึ่งเรียกว่าวังหลังวังเลยจึงมีวังนี้จึงมีสามวัง
ครับ
วังหลวงวังหน้าและวังหลัง โดยตำแหน่งวังหน้าคือเรียกว่าสมเด็จกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญกรมพระราชวังบวร
ครับ
นะครับและขณะเดียวกันมาเมื่อพระรัชกาลที่ห้าครองราชย์เนี่ยท่านยังทรงพระเยาว์อยู่จึงมีผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน จึงมีสำนักบ้านสมเด็จหรือสำนักผู้สำเร็จราชการแผ่นดินขึ้นมา
อีกสำนักหนึ่ง
และท่านก็และท่านก็สร้างพระด้วยในโอกาสนี้ร่วมด้วย
ครับ ครับ
ก็เลยอนุโลมมาเป็นพระสายวังด้วย
ครับ
เพราะตอนเพราะได้ใช้ช่างกรมช่างสิบหมู่เหมือนกัน
ครับ
และสร้างแบบพิสดารมากนะครับหลายแบบ ที่มีอัญมณีมากๆนั่นแหละเป็นเป็นสายของสำนักสมเด็จทำไมสายนี้จึงมีอัญมณีและแบบเปอร์เซียก็เพราะท่านมีเชื้อสายเปอร์เซียเชื้อสายอิหร่าน
ครับ ครับ ครับ
เหตุที่ใช้อัญมณีก็เพราะมีการค้าขายต่างประเทศสามารถนำเข้าอัญมณีราคาไม่แพงเข้ามาทำมันจึงมีลักษณะพิเศษเฉพาะนะครับ มันพระที่สายบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยจึงมีกลิ่นอายของเปอร์เซียและมีอัญมณีมากว่านี่คือพระสายวังนะครับ ทีนี้พอพระสายวังปรากฏขึ้นนี่ตอนแรกก็ถูกต่อต้านว่าไม่ว่าไม่มีจริงแต่ตอนหลังก็ มันทานไม่ไหวนะครับเพราะความจริงชัดเจนว่ามีเนื้อก็เก่าสามารถตรวจพิสูจน์ได้ว่าเนื้อเก่าส่วนพระพุทธคุณก็แรงกล้าและมีความพิจิตรพิสดารมากหลายที่เกินคนที่จะสร้างขึ้นมาทำปลอมได้ เพราะว่าจะทำปลอมเนี่ยมันต้องมีต้นฉบับใช่ไหมมีต้นแบบก่อนถึงจะมีปลอมได้แต่นี่
ครับ
จะใครจะไปสร้างพระปลอมแบบนี้ขึ้นมาเพราะถ้าใครจะสร้างพระปลอมเนี่ยเขาต้องสร้างสายวัดถูกไหมครับเพราะพระปลอมสายวัดนี่มีราคาแต่พระสายวังไม่มีใครรู้จักจะมาปลอมของที่ไม่ขายไม่ได้ไปปลอมทำไม และความสวยงามในการทำเนี่ยมันพิสดารเหนือกว่าที่ฝีมือคนจะปลอมได้ เพราะฉะนั้นนับวันเนี่ยความนิยมและความเชื่อถือในพระสายวังก็มากขึ้น และรูปแบบก็มีหลากหลายรูปแบบมวลสารก็มีหลายแบบเนื้อก็มีหลายเนื้อ และมีจำนวนมากด้วยครับและตอนหลังคนจีนก็รู้ข่าวก็ตอนนี้เป็นที่นิยมมากขึ้น วันนี้คนจีนทั้งในแผ่นดินจีนนะครับก็อยากได้พระสมเด็จ วังหน้ารุ่นสองแผ่นดินเพราะถือว่าเป็นอนุสรณ์ความสัมพันธ์ไทยจีนที่เป็นชิ้นเป็นอันที่สุดและมีเวลายาวนานที่สุดทรงความศักดิ์สิทธิ์หน่อยทรงความศักดิ์สิทธิ์มากพวกญี่ปุ่นมาเก๊าฮ่องกงมาเลเซียสิงคโปร์ก็เห่อตามขึ้นมา เพราะวันนี้พระสมเด็จ วังหน้ารุ่นสองแผ่นดินนี่ราคาเนี่ยจึงพุ่งขึ้นไปถึงหนึ่งล้านหยวนหรือห้าหกล้านบาทนะครับ และพระสมเด็จสายวังรุ่นต่างๆก็ราคาก็เพิ่มพูนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะรุ่นที่ทำด้วยเป็นเนื้อทองคำดอกบวบเนี่ยก็ราคาองค์เจ็ดสิบล้านร้อยล้านพันล้านก็มีโดยเฉพาะรุ่นจักรพรรดินะครับ ญี่ปุ่นเช่าไปสามองค์ก็องค์ละพันกว่าล้านเพราะวันนี้พระสายวังเนี่ยจึงมี ที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเป็นอย่างนี้ก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นนะครับผมก็เลยเอาประวัติเรื่องการทำพระสายวังแบบต่างๆเนี่ยมาเขียนขึ้น เป็นเนื้อหาทั้งสิ้นยี่สิบหกตอนเป็นเนื้อหารวมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกหน้า